ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเลยครับหลังการประกวด
หลังประกวด
ค่ะ ก็หนูไม่ค่อยได้ดูเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานขอบคุณสื่อมวลชนด้วยค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยได้ติดตามสื่อสักเท่าไร
ในส่วนตัวเราพอทราบบ้างไหมคะ
มีใครมาพูดหรือว่าได้ติดตามข่าวบ้างไหม
ไม่เลยค่ะแล้วช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกับ Social เพราะว่าก็ตอนนี้ก็อยู่กับการทำงานอย่างเดียวเลย
ส่วนหนึ่งมีการพูดคุยว่าเราไม่ค่อยเหมาะสมกับตำแหน่งสักเท่าไหร่
กับตำแหน่งที่ได้
เหรอคะก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบกับไม่ชอบเราด้วยค่ะแต่ว่าหนูได้หน้าที่ตรงนี้แล้วหนูก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นต่อไปเรื่อย
มันบั่นทอนกำลังใจเราบ้างไหม
เออ
ๆไม่เลยค่ะ
พอได้ยินอย่างงี้แล้ว
ไม่เลยค่ะ
กับหลายๆคนที่เอารูปเราไปเปรียบเทียบกับพี่สุนารีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะหนูว่าพี่เขาสวยนะ
เออ
อย่างวันนั้นที่เราได้ตำแหน่งค่ะเราที่เราสัมภาษณ์มันก็มีแบบพวกแฟนคลับของกุ้ง
เออ
แบบมาตะโกนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าแฟนคลับใครใครเขาก็รักเนาะก็ ยินดีก็ ไม่ได้ถือว่าเราต้องนอยเราต้องอะไรเพราะว่าเขาก็มีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วเนาะหนูก็มีแฟนคลับของหนูก็เขาก็ไม่ได้มาว่าเออตาลไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทางแฟนคลับเขาก็อยากให้แบบได้ตำแหน่งที่เหมาะสมกว่าอะไรเงี้ยในกระแสที่ออกมาเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
แต่เห็นว่า
ไม่ค่อยนอยสักเท่าไรค่ะเพราะว่า ท่านคณะกรรมการก็เลือกเรามาแล้วเขาก็ต้องเห็นศักยภาพของเราเนาะหนูก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ดีกว่า
เห็นว่ากุ้งออกมาปกป้องเรา
เราจะเหนื่อยในการพิสูจน์
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูกับกุ้งเราสนิทกันมากค่ะเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในกองเราก็จะคุยกันตลอดเวลาสนิทกันตลอดเวลาตอนเลิกกองเลิกจากการประกวดแล้วเราก็คุยกันอยู่เมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปกินข้าวกันใช่ค่ะ
ว่า
เราจะเหนื่อยในการที่พิสูจน์ตัวเองไหมฮะเพราะว่ามีคนจับจ้องแน่นอนแล้วหลังจากนี้
ต้องมายอมรับเราอะไรอะไร
ค่ะก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆค่ะให้ทุกคนยอมรับ ในตัวเราให้ได้
ตอนนี้เริ่มชินกับงานในวงการหรือยังคะ
เออ
ก็ยังไม่ค่อยชินสักเท่าไรค่ะเพราะว่าตาลก็ไม่เคยทำงานในวงการนี้เลยก็พยายามปรับตัว
ปรับตัวยังไงบ้างคะด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เวลาที่ เราได้ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ที่ไปทำงานด้วยค่ะว่าควรทำตัวยังไงควรที่จะ ทำยังไงบ้างในงานงานนั้น
จากนี้เองยังต้องมีการประกวดอะไร
กับ
ต่อไป
การเตรียมตัว
เตรียมตัวการเตรียมตัว
อ๋อเตรียมตัวค่ะหนูก็ต้องเน้นเรื่องภาษาค่ะแล้วก็ฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้พร้อมค่ะ
มีปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมครับอย่างแนทเองอะไรอย่างงี้
พี่แนทก็งานเยอะค่ะไม่ได้ปรึกษาใครเลยยังไม่ได้คุยกับใครเลยตอนนี้ก็มี พี่ชามกับพี่กวางค่ะที่เข้ามาคุยด้วย
อย่างทางกองประกวดได้ส่งเราไป
มาปรึกษา
train อะไรบ้างไหมฮะช่วงนี้
อ๋อตอนนี้ยัง ขอบคุณสื่ออยู่เลยค่ะยังไม่ได้มีเวลาว่างไปเลยแต่ว่าก็มีวางแผนไว้แล้วว่าจะไปทางด้านภาษาแล้วก็เทรนเนอร์เรื่องร่างกาย
เราจะกดดันไหมครับ
กดดันไหมคะเป็นตัวแทนของประเทศไทย
นิดหน่อยค่ะเพราะว่าเราก็ได้ตำแหน่งที่ เป็นเกียรติมากแล้วก็แบบใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วเราก็ ได้ ใช้สายสะพายของประเทศไทยแล้วเราก็ต้องทำเต็มที่แล้วค่ะ